สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาเลยนะคะ ขอบคุณที่คนที่ติดตามใหม่และติดตามเก่านะคะ ขอบคุณคนที่น้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะ สิ่งไหนดีเพื่อเป็นสะพานบุญให้กับคนที่เขาแบบว่าเออยังแบบว่ายังอ่อมยังยมยังไม่ตื่นรู้เลยนั่นเองนะคะ แม่หมอก็ขอเป็นสะพานบุญด้วยนะคะนะคะ ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอนะคะ คนที่ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรเช่นกันค่ะ มาค่ะเห็นไหมคะวันนี้นะคะค่ำคืนนี้เป็นวันที่ดาวพระเกตย้ายนะคะ ดาวพระเกตคือดาวแห่งโชคลาภนะคะ แห่งความรุ่งโรจน์แห่งด้านการงานการเงินอะไรที่มันเป็นโชคลาภนี่คือดาวพระเกต ดาวแห่งความโชคลาภที่ดีๆ เทวดาเราก็เลยเอาเทวดาดาวพระเกตมาก็คือนะคะดาวพระเกตเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะ ทุกคนจะมีราศีที่ปังๆอยู่ก็จะมีราศีพิจิกกุมนะคะ กรกฎเมษมิถุนนั่นเองนะคะ แล้วก็บางคนไม่จำเป็นจะต้องเป็นราศีนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะสุ่มว่าจะมีราศีไหนเพิ่มนั่นเองนะคะ โอเคค่ะนะคะ วันนี้เราก็เลยมาทำเพื่อส่งความสุขดาวพระเกตจะส่งความสุขอะไรให้กับทุกคนนั่นเองนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนเรายังไม่ได้หยิบไพ่นะคะนะคะ เราเอาไพ่สีเขียวเหนียวซับมาให้ทุกคนนะคะนะคะ ขออนุญาตโอเคนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะ ช่วยมาเปิดแล้วก็พระเกศทั้งธาตุดินน้ำลมไฟนะคะ ทุกพระองค์เลยเมื่อดาวดาวเกตย้ายนะคะ ย้ายเนี่ยจะอยู่ในราศีพิจิกห้าปีเลยนะคะ ทุกคนนานๆดาวพระเกตย้ายทีนะคะนะคะ แต่ว่าของเราเราจะอ่านช่วงแบบว่าเออไม่เกินวันที่สิบห้าหรือสิบหกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เรามาดูนะคะ ขออนุญาต โอเคค่ะ มาดูตัวตนของทุกคนก่อนเลยนะคะ ดาวพระเกตจะให้โชคอะไรคะ โชคแห่งความดาวพระเกตจะให้ความสุขความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งร่ำรวย นี่คือแสงสว่างแห่งวันใหม่ของคุณ โชค แล้วก็ดาวนะคะ ดาวพระเกตจะให้อะไรคุณคะ ให้อิสระนะคะ อิสระทางด้านการเงินการงานความรักต่างๆ ให้กับคุณไม่ว่าคุณอยากได้อะไรนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะต้องลงมือทำไม่ใช่ว่าแม่หมอบอกว่าอุ้ยแม่หมอแม่หมอบอกว่าดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแม่หมอบอกว่าดีแต่คุณไม่ลงมือทำยังไงมันก็ไม่ได้นะคะ สมมติว่าคุณอยากนะคะ อยากถูกลอตเตอรี่หรืออยากถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณไม่ซื้อเลยนะคะ คุณก็ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ มาต่อกันค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ นะคะ ขออนุญาตสับไพ่นะคะ ดาวพระเกตุนะคะ อยากให้อะไรกับคุณนะคะ ตอนนี้คุณรู้สึกหน่วงๆหรือว่าเป็นอะไรช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ มาดูตัวตนของคุณก่อน ท่านมองคุณว่าเป็นคนอย่างไร ท่านมองคนว่าคุณเป็นนักสู้ค่ะ ตอนนี้ท่านมองคุณว่าคุณเป็นนักสู้ สู้เหมือนเด็กๆ มีความมานะอดทน ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา นั่นเองนะคะ คุณมีความทะเยอทะยาน ฝึกฝนเรียนรู้เพื่อความสำเร็จในอนาคตของคุณ ณ ขณะนี้นะคะ ท่านมองคุณนะว่าคุณเป็นแบบนี้นะคะ แล้วไงต่อคะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคะ ท่านมองคุณแบบนี้นะตอนนี้ และนะคะ คุณเป็นคนที่นะคะ คุณเป็นคนมีความมานะพยายาม คุณพยายามสื่อสารกับเทพของคุณ พยายามสื่อสารกับนะคะ คู่ขนานของคุณ คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ตอนนี้คุณกำลังวางแผนทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ใช่ไหมคะ เกี่ยวกับด้านการเงินการงานนะคะ คุณกำลังลงมือ ท่านมองว่า เอ้ย คุณพยายามแล้วคุณกำลังวางแผนทำบางสิ่งบางอย่าง ศึกษาหาความรู้กับบางสิ่งบางอย่าง อยู่นั่นเอง แล้วคุณจะมีความสุข ท่านบอกว่า ท่านรักคุณนะ แล้วสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันกำลังจะนำพาความสุข คุณมาถูกทางแล้วค่ะ มันกำลังจะนำพาความสุข มาให้คุณนั่นเอง ความสุขแบบที่คุณเคยได้รับ เหมือนตอนที่คุณแบบว่า เอ้ย คุณพ่อคุณแม่ซื้ออะไรมาให้คุณแบบ อ่า ซื้อโทรศัพท์มาให้คุณอย่างเงี้ยค่ะ คุณเป็นคนที่ได้โทรศัพท์ครั้งแรก อะไรแบบนี้นะคะทุกคน แล้ว แล้วความสำเร็จนะคะ คุณพยายาม คุณพยายามด้วยตัวคุณเองนะคะ คุณพยายามมานะบากบั่นสู้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความสำเร็จ เพื่อคุณไม่ได้บอกว่า เอ้ย รอดาวพระเกตุให้โชคให้โชค แต่คุณก็ไม่ได้พยายาม ไม่ใช่ค่ะ ตัวตนของคุณไม่ใช่อย่างนั้น สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้น ความสำเร็จอยู่ในความพยายามของคุณ มานะบากบั่น นะคะ คุณมีความทะเยอทะยาน และเป็นคนที่วางแผนนะคะ เป็นคนที่วางแผนรอบคอบมากยิ่งขึ้น นั่นเองค่ะ แม้ว่าบางสิ่งบางอย่าง มันจะดูมืดมน มันจะดูมืดมิด เห็นไหมคะ แต่คุณเชื่อเถอะว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณเห็นไหมคะ แม้ขนาดคุณกำลังทำอะไรอยู่บางสิ่งบางอย่าง แม้ไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่า ถามว่าคุณไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่คุณลงมือทำมันจะสำเร็จไหม แต่คุณก็ได้ลงมือทำแล้ว และคุณคิดว่ามันจะสำเร็จ เมื่อคุณคิดว่ามันจะสำเร็จ มันก็จะสำเร็จค่ะ แม้ว่าปลายทางคุณจะไม่รู้เลยว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไง แต่ขอให้คุณได้ลงมือทำ นี่คือตัวตนของคุณ และนี่คือดาวพระเกตุกำลังมองอยู่นะคะ เทวดาของคุณก็กำลังมองอยู่ นั่นเองนะคะ คุณไม่กลัวเลยนะคะ แม้ว่า ชีวิตคุณจะโดนนะคะ จังหวะชีวิตผูกตาไว้ แต่คุณคิดว่ายังไงก็มีเท้าสองเท้ายังมีมือสองมือนะคะ คุณจะพยายามสู้ให้ถึงที่สุดณตอนนี้แล้วไงคะนะคะ แล้วท่านอยากจะให้คุณได้รับอะไรคะนะคะ ขออนุญาตนะคะ ดูตัวตนของทุกคน โอ้ ตัวตนของคุณนะคะ คุณเจอมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ จนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณฮีลใจคุณได้แล้วนะคะ คุณเจอมาหนัก นะคะ ตอนนี้มันถึงที่สิ้นสุดของคุณแล้ว บางคนนะคะ ขออนุญาตพูดนะคะ บางคนก็ตกงาน บางคนมีโรคประจำตัวนะคะ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันไม่มีอะไรจะหนักไปกว่านี้แล้ว นั่นเองแต่คุณฮีลใจ คุณสู้ สมมุติว่าคุณ ไม่สบายใช่ไหม คุณก็ลุกขึ้นสู้นะคะ มีปัญหาเรื่องการงาน ตกงาน หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะคะ คุณก็สู้ คุณไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา และนี่คือ The Sun นะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ เมื่อท่านมองเห็นคุณเป็นลักษณะนี้ คุณเป็นคนที่นะคะ อดทนสู้ฝึกฝน ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา วางแผนในอนาคตตัวเองด้วยซ้ำว่าอนาคตตัวเองปีหน้าจะเป็นยังไง นี่คือสิ่งที่ท่านมองเห็นคุณณตอนนี้นะคะ ท่านชื่นชมคุณนะ ท่านรักคุณนะ ท่านมองเห็นเทวดาของคุณก็สื่อให้ท่านมองมาที่ยังคุณ นั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ แล้วคุณจะได้ความรักจากท่าน คุณเป็นลูกรักของดาวพระเกตุค่ะ คุณเป็นลูกรักของดาวพระเกตุนะคะ แล้วลูกรักของดาวพระเกตุคือคุณจะมีโชคมีลาภนะคะ มีความสุขเข้ามาเยือนคุณในเร็ววันนี้ค่ะนะคะ คุณเป็นลูกรักของท่าน บางคนนะคะ จะได้เจอบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณมีความสุข อาจจะไม่ใช่เป็นเนื้อคู่ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี เมื่อคุณตกงานคุณจะได้เออพัก สมมติว่าคนที่ตกงานใช่ไหม คุณก็จะได้เออใช้เวลาเนี้ยอยู่กับครอบครัวของคุณ สักหนึ่งเดือนสองเดือน ออกไปรีแลกซ์ไปใช้ชีวิตที่อิสระ ดูสักเดือนสองเดือน อะไรแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วอะไรคะ ห้าดาบนะคะ ที่ผ่านมานะคะ คุณเจออุปสรรคมากมายนะคะ คุณก็เลยได้เรียนรู้ว่า เอ้ย ใครรักคุณ ใครไม่รักคุณ เวลาคุณเจอปัญหาที่หนักๆที่ถาโถม ใครเข้ามาช่วยเหลือคุณ และใครที่ทิ้งคุณไป นั่นเองค่ะนะคะ คุณได้ตระหนักเข้าใจแล้วว่าใครเข้ามาหาคุณแบบไหนนะคะ แล้วคุณก็ตอนนี้คุณก็อยู่คนเดียว เรียนรู้ที่จะรักตัวเองให้เป็นนะคะ แล้วอะไรคะ แล้วคุณ จะได้รับโชคฟุกฟุกโชคใหญ่ๆที่ดาวพระเกตุมอบให้คุณในด้านการเงินค่ะ มันสมควรแล้วที่คุณจะได้รางวัล ได้มงแห่งชัยชนะจากดาวพระเกตุนั่นเองค่ะ นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณมงลงคุณคือ มงลงคุณคืออะไรคะ มงลงคุณคือ แม่หมอพูดได้ชัด แม่หมอพูดได้ชัด คือด้านการเงินฉ่ำๆค่ะ แล้วไงต่อคะ นะคะ ดาวพระเกตุมาแสดงความยินดีกับคุณ นะคะ คุณเป็นคนที่ฮิวใจตัวเองได้นะคะ บางคนถ้าฮิวใจตัวเองไม่ได้ คุณก็จะหาคนที่มาฮิวใจแม้ในยามค่ำคืนนะคะ ต่อค่ะนะคะ ฉันจะมาเข้าฝันคุณในช่วงกลางคืนนะนะคะ ถ้าพูดเป็นนั้น เป็นนั้นเฉยเลยนะคะ ชัยชนะ บางสิ่งบางโอกาสใหม่ๆ การเริ่มอะไรใหม่ๆ ท่านจะพอบมอบอะไรใหม่ๆให้กับคุณได้รับนะคะ ณ ช่วงเวลานี้สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ บางทีคุณจะได้เจอผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ ได้ดำเนินธุรกิจใหม่ๆ ได้สร้างโอกาสใหม่ๆ ท่านจะมามอบโอกาสใหม่ๆให้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน ด้านจิตใจของคุณ ด้านความเข้มแข็งที่มองคุณนะคะ แล้วก็ด้านโชคลาภนั่นเองค่ะนะคะ อุปสรรคต่างๆมากมายที่คุณเจอนะคะ คุณจะหยุดสต็อปนะคะ เพราะว่ามันได้จบลงแล้ว นั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวยจะเกิดขึ้นกับคุณไหมคะ ท่านจะมอบความอุดมสมบูรณ์ แน่นอนท่านมอบธุรกิจอะไรใหม่ๆให้คุณแล้ว แล้วท่านจะมอบอะไรให้คุณอีกคะนะคะ ขออนุญาตนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนา จัดเมนต์นะคะ จัดเมนต์สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณหวัง คุณปรารถนาสิ่งใดเล่า สิ่งนั้นก็จะได้รับนะคะ ในเร็ววันนี้ และอีกอย่างหนึ่งมันเป็นช่วงเวลาผลัดเปลี่ยนนะคะ ทุกคนนะคะ ช่วงจังหวะชีวิต นั่นเองค่ะ สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ คุณขออะไรคุณก็จะได้อย่างนั้น แต่ขึ้นอยู่กับช่วงเวลา timing นะคะ นะคะ The Hierophant นับจากนี้ความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งร่ำรวย ฉ่ำฉ่ำเหลือเหลือ เหลือเหลือ ความโชคดีจะบังเกิดคุณขอว่า ขอให้มีสักครั้งหนึ่งเหอะพ่อ ขอให้มีสักครั้งเหอะแม่ ดาวพระเกตุเป็นพ่อนะคะ ขอให้มีสักครั้งเหอะพ่อ ในชีวิตหนูครั้งนี้ ในชีวิตผมครั้งนี้นะคะ ขอให้มีสักครั้งหนึ่งที่ผมจะมีความสุข ที่หนูจะมีความสุข ที่ดิฉันจะมีความสุขนะคะ แบบเหลือๆ แบบล้นๆ แบบฉ่ำๆนะคะ และท่านก็จะมอบความสุขความอุดมสมบูรณ์ให้กับคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ ท่านจะมอบให้คุณ นะคะ อย่างเต็มเปี่ยมเหมือน ดี เอ็ม เพจ คุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณปรารถนาความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ความโชคดีนะคะ แต่ว่าความโชคดีนี้นะคะ เราจะบอกว่าไม่ใช่มาตุ้มเดียวนะคะ จะมาเป็นระลอก มาเป็นระลอกตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ดาวพระเกตุย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก นั่นเองค่ะนะคะ และอะไรคะนะคะ และบางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่คุณนะคะ หวังคุณอาจจะไม่ได้เป็นดังหวังนะคะ สมมุติว่าที่เราบอกว่าคุณอาจจะหวังแบบโอ้ก้อนใหญ่เลยอะไรเงี้ย บางทีมันอาจจะไม่ได้เท่านั้นนะคะ แต่บางทีมันอาจจะได้เยอะกว่านั้น นั่นเองนะคะ ให้คุณนะคะ อยู่กับตัวเองให้เป็นเรียนรู้นะคะ การ การผิดหวังนะคะ การได้รับและการเป็นผู้ให้นั่นเองนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นผู้รับอย่างเดียวนะคะ นะคะ แล้วไงต่อคะ แล้วเงินก็จะมาหาคุณ เงินจากฟากฟ้า เงินจากฟากฟ้าไหลลงมา ล่วงลงมานะคะ บางคนเมื่อเราบอกแล้วว่า เมื่อคุณเป็นผู้รับ คุณก็ต้องเป็นผู้ให้นะคะ เมื่อคุณตนีขี้เหนียวหรือว่าไม่ให้ใครเลยนะคะ สิ่งนั้นก็จะหายไปจากสายตาคุณ จะหายไปจากในกระเป๋าคุณเลย เพราะฉะนั้นเมื่อดาวพระเกตุเป็นดาวแห่งโชคลาภ เป็นดาวแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย การงานการเงิน เป็นดาวทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นดุล เป็นดาวที่หนุนดวงเสริมดวงชะตาของคุณ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อได้มาก็ต้องสมมุติว่าคุณเป็นหนี้เขา คุณก็ต้องเอาไปจ่ายหนี้เขา นั่นเองนะคะ อย่าให้มีคำสาปแช่งจากเจ้าหนี้นะนะคะ เราบอกไว้เลยนะคะ การลงทุนอะไร คุณเวลาคุณจะนำเงินไปลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่าง ให้คุณวางแผนให้รอบคอบคิดให้ดีก่อนนะนะคะ ต่อค่ะ แล้วอะไรคะ ขอบคุณค่ะ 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 ความสุขเหลือๆ ความสุขฉ่ำๆ ความสุขเหลือล้นค่ะ นับจากนี้ความสุขเหลือล้นนะจ๊ะที่รัก ปิดออกเลยนะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่รุมเร้านะคะ อืม ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่รุมเร้า มันจบลงแล้วค่ะที่รักค่ะ มันจบลงแล้วนะคะ คุณจะมีความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวย รวยเหลือๆ รวยล้นๆ คุณเป็นเหมือนรัว ผู้รัวแล้ว คุณเป็นเหมือนบัวเหล่าที่สี่ที่พ้นมาเหนือน้ำ คุณเข้าใจสัจธรรมของโลกมนุษย์ คุณได้เรียนรู้แล้วว่าบัวเหล่าที่หนึ่ง ทำไมมันต้องมีบัวเหล่าที่หนึ่งคะ ที่อยู่ใต้ตม เพราะว่ามันจะต้องเรียนรู้นะคะ พื้น พื้นของ เอ่อ ตมว่าเป็นยังไง ความชุ่มชื้นของน้ำ แล้วก็โผล่มาเรียนรู้ที่จะเอาตัวรอดจากสัตว์พวกปลาเล็กน้อยใหญ่ที่จะมากัดกินตอนมันอยู่ใต้น้ำ เห็นไหมคะ นะคะ เพราะฉะนั้น แล้วมันก็เริ่มปลาตัวใหญ่ขึ้นมาปลาตัวใหญ่ขึ้นมาจนคุณได้เป็นดอกบัวที่อยู่เหนือน้ำนั่นเองนะคะ ตอนนี้ทรัพย์สินของคุณกำลังจะพอกพูนให้คุณได้เห็นค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ ทรัพย์สินที่อยู่ในน้ำที่อยู่บนฟ้ารวยฉ่ำๆนะคะ นี่คือดาวพระเกตุมาให้โชคนะคะ มาหนุนดวงของคุณของทุกคนที่เข้ามาดูแรนดอมของแม่หมอนั่นเองนะคะทุกคนค่ะ แล้วอะไรคะ บางสิ่งบางอย่าง ดาวพระเกตุบอกว่า นะคะ ให้ระวังบางสิ่งบางอย่างให้ดีนะคะ บางสิ่งบางอย่างอะไรคืออะไรระวังอะไรนะคะ มันมีดีที่แม่หมอบอกว่ามันมีดีก็ต้องมีร้าย มีร้ายก็ต้องมีดีใช่ไหมคะทุกคน เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างนะคะ รู้หน้าไม่รู้ใจ บางคนเข้ามาหาคุณเพื่อหวังผลประโยชน์ก็มีนะคะ บางคนเข้าหามาหาคุณ บางคนอาจจะเป็นแบบว่าพูดตรงๆกับคุณ แต่คุณอาจไม่ชอบ แต่บางคนพูดหวานๆกับคุณ คุณกลับชอบเขา แบบนี้ค่ะ ให้ดูคนให้ออกนะคะ นะคะ ดาวพระเกตุบอกว่านะคะ ให้ดูคน คุณเป็นคนที่ใจดี ใจดีกับคนอื่น แต่ใจร้ายกับตัวเอง ไม่ค่อยรักตัวเองนั่นเองนะคะ ต่อไปนี้จงรักตัวเอง กอดตัวเองให้มากๆนะ นะคะ แล้วไงต่อคะ แล้วนะคะ คุณ คุณจะมีความสุข นะคะ รักตัวเองก่อนที่จะรักคนอื่น มอบความสุขให้ตัวเองก่อนที่จะมอบความสุขให้คนอื่น นั่นเองเติมเต็มตัวเองให้ตัวเองเต็ม ให้ตัวเองสุขล้นๆ ค่อยเติมให้คนอื่น เข้าใจไหมคะ นี่คือดาวพระเกตุมาบอกนะคะ ให้คุณเติมเต็ม ให้คนอื่นไม่ได้ คุณจะต้องเติมเต็มให้กับตัวเองก่อน นะคะ แล้วไงต่อคะ แล้วไงต่อนะคะ สิ่งที่ดาวพระเกตุอยากให้คุณณช่วงเวลานี้ ให้ทรัพย์ให้สินคุณแล้ว และให้ชีวิตใหม่ ให้โอกาสใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อคุณรักตัวเอง ชีวิตใหม่ก็จะรุ่งโรจน์ เมื่อคุณรักตัวเองนะคะ เอาปิดไว้นะคะ เมื่อคุณรักตัวเอง ชีวิตใหม่ก็จะก้าวเข้ามาในชีวิตคุณ โอกาสใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆ งานใหม่ๆ นะคะ คุณจะดูเนื้อหอมขึ้นมาทันทีนะคะ และคุณคือ ขอบคุณค่ะ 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 และอะไรคะ แล้วคุณ บางคนนะคะ เราบอกเลยว่าคุณจะได้เจอเนื้อคู่นะคะ คุณจะได้ทำงานธุรกิจเกี่ยวกับต่างชาติ หรือว่าคุณจะได้เปิดโลกแห่งความสุขของคุณ The Emperor นะคะ บางคนชีวิตใหม่ คุณจะเป็นดาว ถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะสวย คุณจะมีออร่า คุณจะมีเงิน มีทรัพย์ มีโชค ไม่ว่าคุณมี คุณจะนะคะ อายุเท่าไหร่ ความสวยแต่ละอายุแต่ละช่วงวัยไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นชีวิตใหม่และความสุขของคุณก้าวเข้ามาแล้ว บางคนจะได้เจอผู้ชายที่เป็นชาวต่างชาติ เพราะมันขึ้นคู่รักนะคะ เป็นชาวต่างชาติรวยเหลือๆ รวยล้นๆ ที่เขาจะเข้ามาทำให้คุณ นะคะ มันจบสิ้นแล้วค่ะ วิบากกรรมของคุณนับจากนี้นะคะ ช่วงเดือนนี้นะคะ ต่อค่ะ นี่คือดาวพระเกตนะคะ มาให้คุณกับคุณ มาให้คุณเรื่องการงาน ความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จความสุข บางคนจะได้เงินจากลูกหนี้ด้วยซ้ำนะคะ ต่อค่ะ แล้วทุกคน ทุกคน The Wheel of Fortune นี่คือดวงชะตาที่เปลี่ยนผันชีวิตคุณ The Wheel of Fortune ค่ะนะคะ ปิดเลยนะคะ ให้ระแวงระวังชีวิตคุณได้เปลี่ยนไปจริงๆแล้วขึ้น The Wheel of Fortune เห็นไหมคะ ดาวพระเกต The Wheel of Fortune นะคะ มาเปลี่ยนชีวิตคุณให้เห็นเห็น ให้สุขล้นๆ ให้สุขช่ำๆนะคะ แล้วก็อะไรคะ มาพร้อมกัน ขออนุญาตนะคะทุกคน คุณจะได้เจอ ถ้าใครยังไม่มีคู่นะคะ ถ้าใครยังไม่มีคู่นะ คุณจะได้เจอคู่รักที่นะคะ เป็นคู่ที่คู่สร้างคู่สม เพราะมันขึ้น The Lover คู่สร้างคู่สม คู่ร่ำคู่รวยนะคะ แต่ถ้าใครมีชีวิตคู่อยู่แล้วนะคะ เราบอกเลยว่าคุณนะคะ คุณจะมีเบบีชีวิตคุณจะมีความสุข เห็นไหมคะ ขึ้น The Wheel of Fortune ชีวิตคุณจะได้รับนะคะ ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตนั่นเองค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ บางคนได้เจอชาวต่างชาติรวยเหลือๆ แล้วการงานคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป คุณจะได้หลุดพ้นออกจากนะคะ สิ่งต่างๆนะคะ ดาวของคุณเคลื่อนย้ายเข้าสู่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ความสมหวังอย่างเห็นได้ชัด การงานของคุณนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จ คุณจะมีเงินเข้ามาแบบเหลือๆ แบบล้นๆ ใครที่ตกงานจะได้งานใหม่นะคะ ได้โอกาสใหม่ๆ ได้ความสุข ได้เจอเพื่อนใหม่ ได้เจอคนรักใหม่ด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็นะคะ การลงทุนของคุณนับจากนี้ เงินเข้ามาฉ่ำๆค่ะนะคะ เงินเข้ามาฉ่ำๆ ราชาถือถ้วย The Emperor นะคะ บางคนนะคะ จะได้ทำงานกับเจ้าของที่ใหญ่โต บริษัทใหญ่โตเลยค่ะ บางคนแต่งงานแล้วชีวิตนับจากนี้มีแต่ความสุขนะคะ สเตนนะคะ ความเข้มแข็งของคุณนี่แหละ มันทำใจของคุณนี่แหละ ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ให้ใจเข้มแข็ง คุณจะชนะอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างได้ และนี่ดาวพระเกตุมาเอื้ออำนวยให้คุณได้รับความสุข ความฉ่ำ ความมั่งคั่งร่ำรวยที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นั่นเองค่ะ แล้วมาเรามาดูนะคะว่านะคะ ราศีไหนนะคะ ที่เราบอกว่าราศีไหนนะคะ จะได้รับโอกาสนั้นนะคะ ราศีไหนครบราศีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเค ครบนะคะ เราขอจับเพิ่มนะคะ เราขอจับเพิ่มนะคะว่าเป็นราศีไหนนะ อ๋อ มีคนถามว่าทำไมแม่หมอไม่ตัดเล็บใช่ไหมคะ แบบนี้ใช่ไหมคะ แม่หมอขอไว้เล็บเล็บยาวเหอะทุกคน ทำไมไม่ทำเล็บใช่ไหม ไม่ตัดเล็บใช่ไหมคะ อยากไว้ยาวค่ะทุกคน เพราะว่าแล้วทำไมไม่ตัด เดี๋ยวมันก็ฉีกเองค่ะ เพราะว่าเวลาเราแกะเครื่องคอมแกะเคสอะค่ะ แล้วก็เราแกะเคสใช่ไหมทุกคน เวลาซ่อมคอมอะสอนนักศึกษาซ่อมคอมเงี้ย เราก็ต้องทำให้เขาดูใช่ไหม ภาคปฏิบัติอย่างเงี้ยทุกคน มันก็เลยแบบว่า เราอยากไว้อะ เดี๋ยวมันก็หักเองอะทุกคน <laughs> นะคะ แต่ถ้าเราเราทำเล็บเราทำไม่ได้หรอก เดี๋ยวมันก็ฉีกทุกคน เราก็เราก็เลยแบบว่า เออ อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าใครรำคาญเล็บแม่หมอก็ขอโทษทีนะ นะคะ มาดูค่ะ ที่มีบอกว่าทำไมแม่หมอไม่ตัดเล็บ <laughs> ทุกคน ราศีตุลค่ะ หรือลักษณลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีตุลนะคะ ราศีตุลนะคะ แล้วก็อะไรคะนะคะ ราศีอะไรต่อคะ หรือว่านะคะ แปลอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าไม่ใช่ลัคนาราศีตุลไม่ใช่ราศีตุล แรนดอมนี้จะเกิดในเดือนตุลาคมนะคะ แรนดอมนี้จะเกิดในเดือนตุลาคม นั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ ราศีพฤษภค่ะ ราศีพฤษภนะคะ ราศีพฤษภขออีกใบหนึ่งค่ะ แตนแตนแตน ราศีที่โชคดี หลังจากห้าราศีที่พูดไป ห้าราศีมีอะไรบ้าง มีราศีกุมค่ะ มีราศีพิจิกค่ะ เป็นเจ้าเรือนของเขา ราศีกรกฎค่ะนะคะ แล้วก็ราศีเมษค่ะ แต่ราศีเมษให้ระวังนิดนึงนะคะ นะคะ ระวังเรื่องอารมณ์ แล้วก็ราศีมิถุน ราศีมิถุนระวังเรื่องการหลอกลวงนะคะ นอกนั้นฉ่ำมาก การเงินการงานฉ่ำนะคะ ต่อไปค่ะ ราศีอะไรคะ ทุกคน ราศีนะคะ ดีแฮงแม่ ใช่ไหม แฮงแมนไหม The Emperor The Emperor ค่ะ ราศี The Emperor นะคะ ก็คือราศีเมษออกมาย้ำเลยว่าราศีเมษที่เราบอกว่าราศีเมษมีทั้งดีทั้งร้ายให้ระวังเรื่องแบบอารมณ์วู่วาม เพราะราศีเมษเขาเป็นราศีธาตุไฟใช่ไหม เป็นแม่ของธาตุไฟอ่ะนะคะ ได้รับฉ่ำๆ ราศีเมษจะได้รับโชคสองชั้นเร็ววันนี้นะคะ และนะคะ ต่อค่ะ ราศีสิงค์ค่ะ ลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์ใครที่มีสถิตลัคนานี้นะคะ แต่ว่าเราคิดว่านะคะสำหรับเรานะ ทุกคนที่มาดูแรนดอมเนี้ยจะได้รับทุกราศีในเดือนตุลาคมได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับนะคะ บุญภาวาสนาของคุณนั่นเองค่ะ เพราะดาวสิ เอ่อ ดาวพระเกตุเป็นดาวที่หนุนดวงเสริมดวงให้กับทุกราศีอยู่แล้ว เป็นดาวแห่งความโชคดีอ่ะ อ่ะ ความโชคดี ความมั่งคั่งร่ำรวย การงาน การเงิน ทุกสิ่งทุกอย่างคือดาวพระเกตุจะเป็นดาวแห่งการให้ความโชคดี นั่นเองค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าเราไม่ได้เอ่ยมา นะคะ ถ้าน้อมรับนะคะ จิตคุณตรงกับแรนดอมนี้ คุณก็ได้รับจุกๆ เห็นเห็นชีวิตคุณรุ่งโรจน์รุ่งเรือง ร่ำรวย นั่นเองเจริญเจริญค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ